ตั้ง2 ชั่วโมงไอ้สัตว์
ปกติเราก็เล่น
เออ
อยู่แล้วอะ
ไม่คุ้มนะจะบอกไว้ก่อนไม่คุ้มนะ
เจมไม่มีตังค์ไง
มันก็ยังดีกว่าเราไม่มีตังค์เติมอะเราก็ต้องเอานะเพราะมันให้มาอย่างเงี้ย
โอ้ย1 ชั่วโมงไปเถอะพี่1 ชั่วโมงเลย
เมาที่ป่า
เดี๋ยวพี่ออยหลบเดี๋ยวผมปาระเบิดแท่นแป๊บ
เฮ้ยปลาไงวะ
มันแท่นตาม
เริ่มดูยาว
เดี๋ยวผมส่องบีบักเอง
เฮ้ยแตกเลย ย่า
ออยอะอยู่แท่นไม่ดีหรอก เสียเปรียบอยู่แท่น
พี่หนึ่งลองพี่หนึ่ง
ที่นี่ไม่เล่นใจเย็นว่ะ อันนี้บุกมาเลย
เข้าไปดูก่อน
เอ้า
ไม่มายังไงวะ
เออผมก็ไม่เห็นอ่ะมันมาไง
มาไงอ่ะ
ระเบิดสูตรเหรอ
มันร่วงมาจากหลังคาเปล่า
เอาเอมาโหเติ้ล บีบักอะ
บีสั้น
อะไรวะ
อ๋อเนี่ย เน็ตมันเน็ตมันแหลกอะเด็ก
เมื่อกี้บีบักมันมายังไงอะพี่
ยังว่าอยู่
ก็เองอะ
เมื่อกี้โดนยิงเลือดเหลือ9เอ้ย พิกซิงช็อต
โอ้แรกไป
โห พี่เดียวผมยังไม่เห็นเลยนะมันมาตัวไหนอ่ะ
รอกดซีไซต์อยู่มาตอนไหนยังไม่รู้เลย
ระเบิด
ใช่
เออ
สูตรเหรอพี่ระเบิดสูตร
ผมก็รอยิงฟรีไฟอยู่
แล้วบีบักมันมาจากไหนอะบีบักอะ
เองไอ้เหี้ยผมดูยาวเองงั้นอะ
งงเลยอ่ะ
เมื่อกี้ผมก็ดูยาวอยู่นะ
ที่530อ่ะ
เฮ้ยนี่เกมสุดท้าย
ถามพี่ออยดีระเบิดสูตรลอยมาเลยอะ
เกมสุดท้ายแล้วนะ จะเลิกละ
เดี๋ยวพี่เสกก็มาพี่เสกเข้ามาตอนดึกเดี๋ยว
เรือมันจะมาไง
เพิ่มสองท่านเอไว้นะ
จะเอาอยู่ในห้องนะพี่ข้างในผมบอก
ได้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 
โอ้พี่โชคบังผมเลยอะ
ไม่จะวางดีไซน์
มาตัวมา
เติ้ลมายังเติ้ล
ยังเลยพี่
โคตรเยอะ3-4 ตัว
โอ้โหตายเลี่ยม ตัวนี้โหดจังวะ โหดเจ็บคนเดียวเลย
เจ็บละเจ็บละ โอ้ยเกือบมิดเหล่านะ
หมูหนังเหรอ
ไม่มีผลงานอะไรเลยครับเกมนี้
ผมมีผลงานนะผลงานการยิง
พี่เพียวเราไม่มีอะไรกันเลยนะเนี่ย
ยังงงอยู่มันมายังไงยังคาใจ
ระเบิดสูตรมาแล้ว
โชคตกใจหมดเลย
เออมี อย่าเงียบไว้มาตัวเดียวแบบแตกตัวนะ
กำลังมากำลังมา
มันอยู่ตรงแท่นอะ ตรงแท่นตรงแท่นตรงแท่นแท่นแท่นเอแท่นเอแท่นเอ
แค่เออะ ไม่มีเลยกดฟรีไฟไปแล้ว
เฮ้ยอย่าเพิ่งกดดีโหยังไม่ได้บอกว่ามันจะมาเลย
โอ้ โหอะไรพี่เสียฟรีไฟด้วย ฟรีไฟด้วย
กดเฉยเลยอ่ะกดเฉยเลย
เออมาดิ
มายังพี่ออย
เต้นซองซองเลยซองเลยกำลังมากำลังมาซองซอง
ส่องอยู่ส่องอยู่ส่องอยู่
คนดูยายังไหมนะ
เอ้ยเดี๋ยวมันผิดปกติทำไมมันไม่มา
ซองไว้นะซองไว้นะ ซองไว้ซองไว้
มันรออย่างเงี้ยเวลามันก็หมด
มันเจ็บมันเจ็บยังไงพี่โดนยิงโดนไปสามตัว
เองแห ละมันไม่มา
เฮ้ยตกใจเลยโอ้โห
ยิงคู่ยิงคู่ เดี๋ยวไปยิงคู่มันจะได้ออกมาเห็นไหมยังไงพี่เพียว
พี่ซองซองเติ้ลเดินมายิงเลยใกล้ตายแล้ว
เดี๋ยวเสียงเกินเอาเสียง
มันใกล้ตายแล้วแหละซองอ่ะ
นี่หนึ่งดูบีสั้นไว้นะ
บีบักเต็มเลยเอ้ยบีสั้นเต็มเลย
ไปบีสั้น นี่ไง แจ๋ว
โอ้โหนี่ใครเจ็บเนี่ยโอ้โห
หลัง
แหม
คนกากเจ็บ คนกากเจ็บ
งา
แหมแหมถ้าพี่ยิงไม่เจ็บมันไม่เจ็บมันก็ไม่ตายมั้งอ่ะ
เอามานะพี่ออยดูดีๆ
<laughs>
ได้โอเคโอเค
พี่โชคฟังระเบิดสุด
เดี๋ยวเพิ่งกดนะถ้าบอกว่ามันมาแล้วค่อยกดนะ
ยังไม่ได้แอมที่หรอกระเบิดสูตรอะ จ้าทำไปช่วยตามแยกทีผมใช้สไนด์แทนเอ้ยต้นโอ้โหเองไปไหนอ่ะ
โอ้โห
ที่หนึ่งต้นเออตายแล้ว
ท่านเอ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 
ยัง
มันดันมาแล้ว
1 2เฮ้ยยาวสองตัว เหลือตัวเดียวยาวเหลือตัวเดียวใช้สอง
ตรงท่านตัวหนึ่ง นั่นเอง
เฮ้ยอยู่สามแยกครับดูสามแยกทีอยู่ยาวตัวหนึ่งอ่ะเติ้ลเองดูไว้เออเอาสามแยกไปไหนอ่ะ บีสั้นตัวหนึ่งยาวตัวหนึ่ง
เป็นดูสามแยกดิ
ระวังนะพี่สั้น
เติ้ลอยู่ตรงนั้นตัวหนึ่งนะ เออ ระวังระวังไม่ต้องเสี่ยงไม่ต้องเสี่ยง
ดูเวลาดูเวลา เอาเวลานี่ก็หนีเลย
ระวังนะระวังนะ เฮ้ยจะตายแล้วอีกนัดเดียว มาแล้วต้น
เตรียมเตรียม
เฮ้ยอยู่แท่นเอแท่นเอโดนเลยโดนเลย
โอ้โห แทนเจ็บแล้ว
ลงไปวางเอแล้วแหละ น่าเห็นแล้วเอออีกตัวหนึ่งก็เจ็บเหมือนกันมั้งอยู่ยาวอีกตัวหนึ่ง ใช้สอง
อีกตัวหนึ่งโดนผมยิงเหมือนกัน
เฮ้ย
อยู่ยาวอยู่ยาว
อยู่ยาวยาวยาว นะ เออ
โอ้ยเจ็บมากเจ็บมาก
เจ็บ มันเจ็บแล้วโดนชุดเมื่อกี้ไปเจ็บหนักอ่ะ เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ย
โคตรแม่น
สบายไม่เป็นไรเมื่อกี้เองล่อมันก็หมดเวลาแล้ว ใจเย็นกันนะ
อยู่ในห้องดีกว่าดีกว่าเยอะ
นี่ยาวนะ ระเบิดสูตรตาย
บอกแล้วว่าระเบิดสูตรอย่าไป
ต่อยลมระเบิดสูตรไม่เป็นแล้วพี่ออน นี่พี่ นี่พี่แท่นนะเขาโอ้โห เฮ้ยดาวมาโห ยาวหลุดมาแล้วโอ้โห
โอ้ยโอ้ย
ตายจริงเออยาวตายแล้วยาวตายแล้ว ตายแล้วยาวตายแล้วเหลือบีสั้นอะทีเนี้ย พี่วางระเบิดนั่นไว้ไก่เออใครเก็บสไนผมเล่นวะนะ พี่ออย วางพี่ออยพี่ออยเจ็บอ่ะเอ้ยพี่เขียวเจ็บอ่ะ ยามีคน
พี่หนึ่งนี่เลือด132อยู่
พี่หนึ่งคอยควบคุมดู หนึ่งคอยดู เอาหน่อยนะ ไม่กล้าดันเว้ย ยาวให้คนดูอ่ะ รอด เฮ้ย บีซ่านบีซ่านต้น ตาย
คนกดสีฟ้าที่ตกใจเลย
<laughs>
นึกว่าระเบิด
หูฟังพี่ดีไง
สะดุ้งหมดเลย
หูฟังพี่ดี <laughs> โหซอง
โดนแล้วโดนแล้ว ดังเสียงดังซึบเลยอะ
ดูอยู่พี่ เฮ้ยยาวอ่ะ
มาแล้วมาแล้ว โอ้ยเต็มหัวเลย
เฮ้ยใครไม่ช่วยยาวสิ
โดนระเบิดตัวหนึ่งอ่ะ
โอ้ยเก็บไม่ได้เว้ยพี่
โหทำไมมันอึดจังวะ
ยาวตายเก็บปืนใครดีวะเนี่ย โอ้ยเก็บได้แล้วเก็บปืนได้แล้ว
โอเอโอเอแล้วโอเอ
เก็บปืนผมดิเก็บปืนผมดิอ่ะครับ
ได้แล้วนะ เอกก็เล่นได้ จะดูเองผมวางซีไฟไว้ พี่เอก
โหแต่ละคนเลือดเยอะอยู่
อ้อมดีไหมเนี่ย
พี่ออยลน ไปอ้อมเลยนะพี่ออยพี่ออยไปอ้อมเลย ใจนี่กูเดา ไปอ้อมเลย เฮ้ย
เอ้ยเอ้าใครปล่อยยาวมาใครปล่อยสามแยกมา
สามแยกเหรอ
สามแยกใครปล่อยมา
มันลงมาจากแท่นดิพี่เพียวดูอยู่
พี่เพียวดูบีสั้น
Bomb has been planted.
อ๋อวางเอเชียเลย
อู้เจ็บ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  เจ็บจบจบ
โอ้สวย แก้เลย
เลย
ท่านเอท่านเอท่านเอ
ตายแล้วตายแล้วแก้เลย
เนี่ยพี่ มึนวะพี่ยังหมดแล้ว
แก้แก้
เนี่ย
Bomb defused.
ตาม
Mission success.
โอ้พี่เอกทำไมเงียบจังวะ
Okay, let's go.
สงสัย ไปชุบบู้อยู่ไปชุบบู้เนี่ย
<laughs>
แล้วพี่หนึ่ง
หาเรื่องตลอด
<laughs>
ครับผม
จะไปเหรอพี่ออย
ใช่ใช่
จบตานี้ก่อนดิ
ได้ไหมอ่ะ
ตายแล้วตายแล้ว ดันเลยดันเลยมีดเราเลยก็ได้
พี่เพียวอยู่ไหนอ่ะ
มีดี
โอ้ยเตามีเหล่าแล้ว
โอ้ย
โอ้ย
อยู่ไหนอยู่ไหน
ยิงเลยยิงเลยยิงเลย
ยูบีระวังเฮ้ยเข้าก็ได้ชัวร์ ยูบีเดี๋ยว
หัวแตกหมดเลย
เมื่อกี้ถ้าเกิดพี่
มันโดดเอแน่โดดเอแน่พี่ตองดูไว้เลยมันเอแน่พี่
เมื่อกี้เธอ
เรียบร้อย อีกตัวหนึ่งอ่ะ เจ็บเหมือนกันมั้ง
เฮ้ยแท่นเอแท่น
เอ
โอ้ทำไมหัวจังวะ
เอแท่นเอ
เพิ่งเปิดโปรมั้ง
ตัว
เอ
โอ้ยรู้มันรู้
เอ้ยยังไม่ เอยังไม่ไปเอ
มันรู้เว้ย
อยู่บนแท่นอยู่บนแท่นแต่ยังไม่ไปไหนเลย
ยึดกระโหลกบอกวะ
มันรู้
กูแล้ว
เชี่ยตาเทพตาเทพมาวะ
พี่หนึ่งไปดูเอดิพี่หนึ่งไปดูเอดิ พี่หนึ่งไปดูเอ
ไม่เทพก็ล็อกเป้าไอ้สัส
ต้นเองดูนั่นไว้พี่หนึ่ง
ล็อกเป้าแล้วก็เทพด้วยอ่ะ
ซองไว้เลยอย่ามันโดนแน่ เพราะไอ้ต้นดูดีอยู่ไปไหนไม่พ้นแล้วแหละ
แม่งรู้ว่าส่องอยู่ตรงแท่นแม่งเดินลงไปยิงเลยอ่ะ
แล้วไม่ใช่ไปอ้อม ไม่ใช่ไปอ้อม
ได้ยินเสียงเดินมาได้ยินเสียงเดินมา
ไม่
นะ โอ้ยโดนแล้วโดนแล้ว
ต่อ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 
ฝากเอาไว้ในกายเธอ
พี่หนึ่งดูไว้นะเดี๋ยวให้ เต้นเองต่อไปต่อไล่ต่อไล่ ที่มันลงแหละพี่หนึ่งมันต้องกลัว
เดี๋ยวมันเห็นเวลาแล้วนี่มันอุกอั่งแล้วมันก็ระเบิดเองมันนั่นแหละ
ต่อไปต่อไป
โอ้ยโอ้ยหมดเวลาแล้วพี่หนึ่งหนีเลยพี่หนึ่งหนี
เวลา
ที่หนึ่ง
พี่หนึ่ง
เอ้ย
หนีเลยเดี๋ยวผมรอให้
อยู่ตรงยาวก่อนอยู่ตรงยาวก่อนพี่หนึ่งอ่ะ
พี่หนึ่งเอาพี่หนึ่งไม่ไปหนีอ่ะ เฮ้ยลงเอแล้วลงเอแล้วต้นโดน
เฮ้ยลงเอลงเอต้นอ้อม ต้นอ้อมเลย
โดนแค่นี่เลยนี่เลย
โอ้ยโอ้ยเวลา
หนีหนีหนี
หนีดีกว่า
ไปถ่ายมาเลยมันวางแล้ว
มันวางก็ไม่ทันหรอกมันนาทีนึงอ่ะ
นะบอกว่าให้โอ้โหบอกว่าให้หนีไม่เชื่อไม่เชื่อ
มันรู้บ่
มันรู้ไหม
ของโทแอคโทแอค แต่ลมนี่มันไม่รู้หรอก
ใครเหรอ พิเศษใช่ไหมเนี่ยตัวเนี้ย ต้นไปอยู่ในห้องต้นถ้ามันมาเดี๋ยวพี่จะบอก
ตกใจหมดเลยโอ้โหย
ระวังระวังอยู่ในห้องเขาอยู่ในห้อง
ได้ใครอะเมลเนี่ย ถามมาดิอะไรอีกหนึ่งมิลบอกมาดิ เอาสีฟ้าบนแท่นดีกว่า อุ้ยโหแตก ที่หนึ่งโหดจังวะ
อุ้ย เอมาเอด่วนเลยเป็นเพียบเป็นฝูงเลยอ่ะ
อ๋อ
โอ้
เอเป็นฝูงเลยอ่ะ
คนเราเยอะฟ้าเอาต้น เราคนเดียวเออ ลุมมันเลย
แจ๋วสวย
สู้เราได้ไงวะ
สวยงาม
ค่ะคุณผัว
Bomb defused. Win.
โอ้ยกู